นะครับในช่วงปลายปีนะครับคลิปนี้เนี่ยครูเต้ตั้งใจให้เป็น EP ที่200นะฮะในช่องครูเต้ iPlay นะกับเพลงพรปีใหม่ นะครับก็คือว่าปิดด้วยสิริมงคลแล้วกันนะฮะครบ100เพลงจำได้ตอน EP แรกน่าจะเป็น โดราเอมอนถ้าพี่เต้จำไม่ผิดนะฮะเอาเพลงโดราเอมอนมาปิดที่1 EP ที่100นะครับแล้วก็ EP ที่200ขอเป็นเพลงแบบสิริมงคลของชาวไทยหน่อยแล้วกันนะครับกับเพลงพรปีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่9นะครับคอร์ดนะครับก็จะมีคอร์ด C นะครับมีคอร์ด D minor นะครับเดี๋ยวบอกก่อนว่าคอร์ดเนี้ยเดี๋ยวจะมีพวกคอร์ดตระกูล7อยู่หลายคอร์ดถ้าใครจับไม่ได้หรือเล่นไม่อยากจำสับสนนะว่าคอร์ด7คืออะไรมือใหม่ยังงงเนาะก็เล่นเป็นคอร์ดธรรมดาพูดง่ายๆคือตัดเลข7ออกนะครับก็จะเป็นคอร์ดพื้นฐานโดยปกติเนาะเมื่อกี้เราถึงคอร์ด C แล้วเนาะดีด5สาย D minor ดีด4สายถ้าใครจับ D minor 7อ่ะก็เป็นแบบนี้นะครับดีด4สายต่อไป E minor ดีด6สาย คอร์ด C7 ดีด5สายนะครับต่อไปคอร์ด F ดีด6สาย หรือจับ F แบบนี้ก็ได้ครับดีด4สายนะเป็นคอร์ดลัดไปก่อนนะครับสำหรับมือใหม่เนาะแล้วก็คอร์ด E7 ครับคือคอร์ด E ที่ปล่อยนิ้วนางก็ได้ครับจำอย่างนี้ก็ได้คือ E ที่ปล่อยนิ้วนางเรียกว่า E7 ก็ได้ครับดีด6สาย หรือใครจะจับเป็น E ก็ได้เช่นกันเนาะดีด6สายนะครับ แล้วก็มีคอร์ด A7 ดีด5สายแต่ใครจะจำเป็นจับเป็น A ก็ได้ นะครับดีด5สายเหมือนกัน แล้วก็เป็นคอร์ด G7 เนาะ ดีด6สายนะครับ คอร์ดเนี่ยถ้าเอาแบบไม่ได้ซับซ้อนมากก็จะมีอารมณ์รวมๆคล้ายๆนี้นะฮะแล้วก็จะมี D7 อีกคอร์ดหนึ่งดีด4สายนะครับ ซึ่งแน่นอนตรง D7 ถ้าใครไม่เล่นจะจับเป็นคอร์ด D ก็อนุโลมได้นะครับในเวอร์ชันที่เล่นแบบให้ง่ายไปก่อนเนาะต่อมาวิธีดีดนะครับต้องบอกว่าบางช่วงของคอร์ดเนี่ยมือใหม่อาจจะต้องซ้อมกันเยอะสักนิดนึงเพราะว่ามันจะมีคอร์ดที่กระชั้นชิดกันเช่นตอนต้นเพลงเลยนะครับสวัสดีวันปีใหม่พา ย้ำนะครับในเพลงนี้ใครจะตัดคอร์ด7ออกก็ได้นะครับเล่นเป็นคอร์ดธรรมดาก็ได้เนาะอีกทีหนึ่ง สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดา เราท่านรื่นรม นะครับก็จะสังเกตว่าถ้าสังเกตดีคือครูเต้ดีดคอร์ดบางช่วงที่คอร์ดติดกันเนี่ยจะดีดคอร์ดละ2จังหวะนะครับเช่นช่วงแรกเลยสวัสดีวันปีใหม่พา แล้วก็บางช่วงเป็นคอร์ดจังหวะยาวๆ1 2ท่านรื่นรมถ้ามือใหม่ดีดลงอย่างเดียวก็ได้นะครับช่วงไหนยาวก็คือดีดคอร์ดละ4ครั้งแต่ถ้าใครที่เริ่มคล่องแล้วนะครับช่วงไหนที่เป็นคอร์ดยาวลองเล่น pattern เป็น ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับอย่างเช่นสวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี นะครับคือเพลงนี้แนะนำว่าตอนเล่นเนี่ยอาจจะปริ้นใบคอร์ดมาก็ได้นะครับแล้วก็นั่งติ๊กไว้หน่อยว่าตรงนี้คือคอร์ด2จังหวะตรงนี้คือคอร์ดห้องยาวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในเพลงนี้จะสลับกันอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ประโยคต่อไปข้าวิงวอนขอพรจากฟ้าก็จะเหมือนเดิมนะครับนี้ไปดูอีกท่อนหนึ่งให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัยในช่วงนี้ง่ายนะมายาวที่คอร์ด C คอร์ดเดียวนะครับแล้วก็ให้รุ่งเรืองใน วันปีใหม่ตรงนี้ท่องเต็มนะฮะยาวเลยพ้องชาวไทยจงสวัสดี นะครับแล้วก็เพลงก็จะมีหลักๆคือเหมือน2ท่อนสลับกันไปมานะครับจะมีความคล้ายกันของดนตรีนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆแยกนะฮะน้องๆมือใหม่แน่นอนสับสนแน่นอนเลยว่าเดี๋ยวลง2ครั้งเฮ้ยพี่เดี๋ยวลง2ครั้งเฮ้ยเดี๋ยวลงลงขึ้นขึ้นลงยังไงเดี๋ยวค่อยๆลองสังเกตจากคลิปพี่นะฮะถ้าใครดูคลิปพี่เล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เล่นเร็วเกินไปลองปรับความเร็วเป็น 0.75 นะครับจะเห็นรายละเอียดที่ชัดขึ้นเนาะแล้วก็ถ้าเราจำไม่ได้จริงก็แนะนำว่าให้จดเก็บไว้นะครับอ๋อคอร์ดนี้ดีด4ครั้งคอร์ดนี้ดีด2ครั้งคอร์ดนี้อะไรยังไงนะครับจะทำให้พวกเราแม่นยำในการเล่นง่ายขึ้นเนาะ ทีนี้คุณจะเล่นตั้งแต่ต้นเพลงนะครับถึงจบสวัสดีวันปีใหม่เธอนะฮะขออนุญาตใช้เสียงตัวเองในการนำเพลงก็แล้วกันในการ guideline นะครับ สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เลิกยามดี เปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองใน วันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดี วันปีใหม่ เธอ